อ้าว หลานหลานมานี่เลย วันนี้ลุงจะเล่าเรื่องเศรษฐีกับลูกชายยากจน แต่รอบนี้ไม่ใช่กวาดขี้นะเว้ย เปลี่ยนมาขุดดินแทน ฮ่าฮ่า นานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งรวยแบบขี้ตายังเป็นทอง แต่เศร้าใจเพราะลูกชายหนีออกจากบ้านตั้งแต่เด็กไม่กลับมาเลย 50 ปี อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายเดินโซซัดโซเซกลับมา ตัวดำปี๋ ผอมเป็นไม้เสียบผีเห็นบ้านเศรษฐีโตโต้ก็คิดว่า โอ๊ย อย่าเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวโดนจับใช้แรงงาน เศรษฐีเห็นก็ร้อง เฮ้ย นั่นลูกตู่นี่ แต่ก็คิดว่าบอกตรงๆ เดี๋ยวมันไม่เชื่อ เลยวางแผนส่งคนไปบอกว่า เอ็งมาขุดดิน เดี๋ยวให้ค่าแรง2เท่า ลูกชายดีใจตอบทันทีว่า ได้เลยพ่อ เอ๊ะ ได้เลยนาย ฮ่าฮ่าฮ่า20 ปีผ่านไป เศรษฐีเรียกคนมาทั้งหมู่บ้าน แล้วประกาศว่า ทุกคน ไอ้หนุ่มขุดดินนั่นแหละ ลูกข้า สมบัติทั้งหมดเป็นของมัน ลูกชายถึงกับร้อง ฮ่า เมื่อก่อนข้าขุดดินและข้าวจานเดียว ตอนนี้จะได้ทั้งบ้าน ทั้งสมบัติเลยเหรอเนี่ย ลุงสรุปเลยนะหลานเอ๊ะ อย่าดูถูกตัวเองว่าทำได้แค่ขุดดิน เพราะบางทีข้างใต้ดินก็มีสมบัติอยู่ก็ได้นะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า